สำหรับประโยชน์ของการใช้ประกบ3นะครับก็คือทำเสาธงลอยหรือว่า ต่อประกบ3เพื่อทำขาตั้งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหอคอยสามเหลี่ยมนะครับหรือว่าอื่นๆนะครับที่เราต้องการใช้นั่นเองสำหรับ การทำเบื้องต้นนะครับก็จะมีไม้ทั้งหมด3ตัวที่เราต้องการ3ชิ้นนะครับให้เราทำตะกรุดเบ็ด นะครับ ตะกรุดเบ็ด ตัวกลางนะครับจากนั้นให้เรา ก็เรียกว่าทำการ เก็บปลายเชือกนะครับเขาเรียกแต่งงานเชือก นะครับเป็นเส้นนะอาจจะยาวหรือสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสักขนาดนี้นะครับประมาณสักคืบหนึ่งนะครับหรือประมาณสัก 10-15 เซนนะครับจากนั้นให้เรานะครับ พัน ล้อมรอบของ ตัวของ ไม้ทั้ง3อันนะครับแต่ว่าพยายาม นะให้มีพื้นที่เหลืออยู่นะระหว่างช่องนะครับให้มีพื้นที่เหลืออยู่เพราะเราจะไว้ใช้ในการหักคอไก่ต่อไปนะครับเราก็เรียงชิ้นงาน นะครับ มัดเชือกนะครับให้เรียงตามชิ้นงานของไม้หรือว่าอุปกรณ์ที่เราต้องการมัดนะครับไปเรื่อยๆนะครับพื้นที่อาจจะ มากนิดนึงนะครับ พื้นที่อาจจะประมาณสัก2 ใน 3ของพื้นที่ของไม้ทั้ง2อัน นะครับพื้นที่ตรงนี้นะความกว้างตรงนี้นะครับ ประมาณ เท่ากับไม้2อันประกบติดกันนะครับหรือเนี่ยตามที่ตัวอย่างนะครับ ให้เพื่อให้ มีความแข็งแรงนะหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับหรือมากกว่านี้ก็ได้ นะครับไม้ใหญ่อาจจะมีพื้นที่มากกว่านี้นะครับหลังจากนั้นเมื่อเรา นะครับได้ประมาณที่เราพันทั้ง2ทั้ง3ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับให้เรา หักคอไก่ครับวิธีการหักคอไก่นะครับ ให้หักคอไก่ไปทีละ ช่อง นะครับของไม้นะครับเราวนมาจากนี้เสร็จปุ๊บเราก็หักคอไก่ช่องแรกก่อนครับ ดึงเลย จริงแล้วต้องมี คนช่วยนะครับ หักคอไก่ แต่ละช่องนะครับ นะยิ่งแน่น นะยิ่งดึงแน่นตรงหักคอไก่นะครับมันก็จะทำให้ ไม้สามอันของเราแน่นขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา พันช่องแรกเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการข้ามช่องต่อไปเราไม่ใช่ข้ามแบบนี้นะครับ อย่างนี้คือผิดนะครับให้เราข้าม นะข้ามไม้ โดยการ อ้อมเส้น อย่างนี้นะครับมันจะมีเส้นตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับอ้อมเส้นตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ทำการหักคอไก่อีกด้านหนึ่ง เพื่อเกิดความแข็งแรงครับ นะครับ ทำให้ยิ่งดึงแน่นเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้ ตัว ประกบ3ของเราแข็งแรงขึ้นนะจากนั้นสุดท้ายครับ ก็ นะครับ ทำการ มัดเชือกนะเก็บตะกรุดเบ็ดนั่นเองนะครับนี่เราต้องฝึกนะครับตะกรุดเบ็ด ทำไงถึงจะ ให้แน่นได้นะครับต้องฝึกนะครับ